สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการ นะครับ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยก็จะมีเทศกาลที่สำคัญด้วยนะ เออ ก็คือเทศกาลกินเจครับ นะและเข้าสู่เดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ ในดวงชะตาของจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนหมา นะครับ เป็นเดือนกะสุกนะครับ เอ่อ เป็นต้นไม้กะไม้ใหญ่ธาตุไม้นะครับ ถ้าในดวงชะตาดวงจีนของคุณเนี่ย ถ้าคุณมีปีมะโรงอยู่ในดวงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฐานปีฐานเดือนฐานวันฐานเวลา อันนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ เดือนหมาเข้ามาชงกับมะโรงเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาของคุณนะครับ ซึ่งแตกต่างกันนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็กินเจอย่างมีความสุข นะครับ เทศกาลกินเจเนี่ยคุณจะเห็นนะครับว่า เป็นสีเหลืองถูกไหม เออ สีเหลืองเนี่ยนะครับ ตามประวัติความเป็นมาเนี่ยนะ คนจีนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขากินเจเนี่ยเพื่อไว้อาลัยให้กับฮ่องเต้ของจีนพระองค์หนึ่ง นะครับ ที่ยอมสละชีพนะ กระโดดน้ำตายนะครับ จากที่พวกมองโกเนี่ยลุกลานเข้ามานะครับ ฆ่าฟันเข่นฆ่าคนจีนนะครับ ฮ่องเต้ก็เลยสละชีพ เพื่อทุกอย่างจะได้ยุติจบลงนะครับ ไม่ฆ่าฟันคนจีนอีกต่อไป นะครับ แล้วก็กินเจเพื่อไว้อาลัยให้กับพรรคบัวขาวนะครับ พรรคบัวขาวสมัยก่อนเนี่ยยิ่งใหญ่นะ เป็นแหล่งที่รวบรวมจรยุทธจักร ยุทธภพนะ ซึ่งเก่งกาจสามารถของคนจีนเนี่ยนะครับ มาต่อสู้กับมองโกนะ แต่ก็ถูกมองโกฆ่าล้มหายตายจากไปด้วยเช่นกันนะครับ ก็เกิดการต่อสู้กัน นะ เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกินเจเพื่อไว้อาลัยให้กับพรรคบัวขาวด้วยเช่นกันนะครับ นะ เออ ไม่ต้องพูดมาก อาจารย์ชอบดูหนังจีนนะครับ เออ นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอเก็บโกปีร้อนก่อนนะ เดี๋ยวมันหายร้อน อ๋อ อ่ามีความสุขนะครับเหลาเอี้ยปอหอเหลาเอี้ยปอหอนะครับเออนะแหม <laughs> นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยกินเจอย่างไรให้ได้บุญกุศล นะครับจะสามารถที่จะช่วยให้กลับร้ายให้กลายเป็นดีได้ นะครับถ้าบ้านใครเนี่ยนะของคุณเนี่ยมีคัมภีร์ปักเต้าอยู่ของจีนเนี่ยนะครับชะตาชีวิตคุณจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้ นะครับถ้าคุณมีคัมภีร์นี้อยู่ในบ้านเรือนของคุณเนี่ยนะครับถือว่าเป็นมงคล นะพ่อแม่ก็จะอายุยืนเคหสถานปลอดภัยทั้งปวงนะครับและเรื่องร้ายๆจะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพราะฉะนั้นเทศกาลกินเจในครั้งนี้นะเอ่อก่อนที่ศาลเจ้าเนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะยกเสาเต็งโกเนี่ยนะครับเอ่อก็ให้คุณเนี่ยไปที่ศาลเจ้าเลยไปที่วัด นะครับเพื่อไปทำบุญนะครับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยว่าถือว่าเป็นมงคลแต่ถ้าคุณมีเวลาพอมีเวลานะให้คุณอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเอ่อใช้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะดีนะครับเพราะในช่วงระยะเวลาที่กินเจเนี่ยเทพเจ้าเนี่ยจะลงมาในช่วงเนี้ยนะครับเก้าวันเนี่ยถือว่าเป็นมงคลที่จะสามารถช่วยเสริมดวงชะตาต่อชะตาชีวิตของคุณได้เนี่ยเป็นอย่างดี นะครับเพราะฉะนั้นในการกินเจเนี่ยนะครับคุณจะต้องตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับว่าคุณจะกินเจเพื่อใคร เช่นเพื่อพ่อแม่ เพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเพื่อเจ้ากรรมนายเวร นะครับเอ่อเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แก้ดวงชะตาได้นะครับแล้วคุณจะกินเจนะกี่วัน จะสามวันเจ็ดวันเก้าวันเต็มที่อันนี้ก็แล้วแต่เลยตามสบายถือว่าเป็นมงคลทั้งนั้นนะครับก็ขอให้เทศกาลกินเจนี้ให้คุณเนี่ยพ้นจากทุกโศกโรคภัยต่างๆมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นเข้าสู่เดือนนี้เนี่ยเป็นธาตุไม้คนธาตุไม้จะมีกำลังเป็นอย่างดีในดวงชะตาก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ขอให้คุณเนี่ยสมหวังในทุกประการเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยจะมีดวงดาวซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับก็จะมีดาวพุธดาวเกตดาวศุกร์ดาวพุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่หกตุลาคมหกสิบเจ็ดเวลา เก้าโมงหกนาทีนะครับพุธจะเสิร์ชสองครั้งเข้าสู่ราศีตุลและเข้าสู่ราศีพิจิก นะครับต่อมาตามด้วยดาวพระเกตวันที่เก้าตุลาคมหกเจ็ดเวลา แปดโมงสี่สิบหกนาทีเกตเข้าสู่ ราศีพิจิกในดวงชะตานะครับตามด้วยดาวพระศุกร์ก็เสิร์ชอีกวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดเวลา เก้าโมงเจ็ดนาทีนะครับศุกร์ก็เข้าสู่ราศีพิจิกเป็นประเกษตรนะครับในดวงชะตาต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ย้ายสิบเจ็ดตุลาคมหกเจ็ดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที นะครับอาทิตย์นี้เข้าสู่ราศีตุลตำแหน่งเป็นนิจ นะครับแต่ได้เป็นองค์เกณฑ์ในดวงชะตาของราศีตุล นะครับต่อมาก็คือดาวอังคารอังคารนิมนต์วันที่สิบเก้าตุลาคมหกเจ็ดเวลา แปดโมงหกนาทีอังคารนิมนต์เข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งเป็นนิจแต่ถ้าดวงชะตาใครคุณวางแผนดวงชะตาคุณอย่างดีก่อนหน้านี้นะครับที่อาจารย์บอกคุณทุกราศีคุณจะไม่มีอุปสรรคไม่ติดขัดใดๆทุกอย่างจะราบรื่นไปตลอดสี่สิบห้าวันนะครับ ดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธพุธนี้ก็จะมนในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมหกเจ็ดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพุธนี้มนเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับในดวงชะตา นะแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะดูดวงชะตานะครับดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ดูศาสตร์แห่งตัวเลขดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับและดูดวงชะตาจีนโป้ยหยี่ซีเถียวนะครับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับตามหลักโป้ยแท้แล้วก็เก๋าแชร์นะครับดาวเก้าดวงท่านใดสนใจก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเออเทศกาลกินเจก็อย่าลืมนะครับกินเจเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณนะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญครับ นะบุญกุศลจะสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ชีวิตคุณจะได้ราบรื่นสุขสมหวังนะครับเออเป็นมงคล นะอันนี้มาพูดถึงดาวดวงแรกที่จะย้ายส่งผลต่อดวงชะตาชาวราศีสิงห์ นะครับก็คือวันที่หกตุลาคมหกเจ็ดก็คือดาวพระพุธ นะครับเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วเวลา เก้าโมงหกนาที พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ภพสหัชชะ นะครับในดวงชะตาก็เป็นพินทุบาทดวงคุณต้องระวังในเรื่องของคำพูด นิดนึงนะครับแต่คุณจะมีโชคลาภลาภะสหัชชะคุณจำไว้คุณจะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภจะประสบความสำเร็จเดินทางไปแล้วคุณจะได้ลาภ นะครับแล้วการเงินกระดุมพระสหัชชะมีเกณฑ์การจ่ายภาษีสังคมการติดต่อการเดินทางต่างๆนะครับในเรื่องของเพื่อนฝูงหรือสาธารณประโยชน์เนี่ยคุณจะมีรายจ่าย นะแต่คุณก็จะมีรายรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกันของชาวราศีสิงห์ นะครับเอ่อรายจ่ายของคุณเป็นอย่างไรรวดเร็วครับเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวาฟับ จ่ายอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นทางแก้ดวงชะตาโดยการมาดูดวงชะตากับอาจารย์เออการเงินคุณจะดีไม่ติดขัดใดๆนะครับเป็นมงคลนะอันนี้ต่อมามาพูดถึงในดวงชะตา ดาวต่อมาที่ย้ายก็คือดาวพระเกตในดวงชะตาดาวเกตจะย้ายวันที่เก้าตุลาคมหกเจ็ดเวลา แปดโมงสี่สิบหกนาที เกณฑ์นี้ย้ายเข้าสู่ภพพันธุ นะครับในดวงชะตาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านครับ แล้วบางคนระวังงูมาด้วย แต่เป็นงูเจ้าที่นะ ก็ระวังอย่าไปตีเขา นะครับ ก็ให้ให้เขาไล่เขาไปนู่นนี่นั่น ไม่ต้องไปทำร้าย นะ เพราะว่าเป็นงูเจ้าที่ ถ้าคุณจะไม่ให้งูเข้า คุณจะต้องสวดมนต์บทขันธปริต ถ้าคุณสวดบทนี้ นะครับ งูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์มีพิษทั้งหลาย จะไม่ทำอันตรายคุณใดๆ คุณจะเห็นก่อน เอ่อ รอดพ้นปลอดภัย นะครับ พวกนี้งูเกี้ยวเขี้ยวขอ ถ้าคุณสวดบทเนี้ย มันจะเห็นคุณเป็นพวก <laughs> บางทีมันผ่านหน้าคุณเนี่ยให้คุณเห็นนะ <laughs> แล้วคุณก็จะตกใจ อันนั้นคุณระมัดระวังไม่ได้ นะครับ ในช่วงจังหวะนี้เกตอยู่ภพพันธุเนี่ย คุณจะอยู่ไม่ค่อยติดที่ด้วย นะครับ มักจะเดินทางไปนู่นไปนี่ชอบโดดเดี่ยว ไม่ค่อยยอมพึ่งญาติพี่น้องสักเท่าไหร่ ของชาวราศีสิงห์ คุณจะทำด้วยตัวคุณเองนะครับ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์ ในดวงชะตาดาวศุกร์ก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็ววันที่ สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด เวลา เจ็ดโมงเจ็ดนาทีเนี่ย ศุกร์นี้เข้าสู่ภพพันธุ นะครับ ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย คุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวมาก นะครับ ในช่วงนี้คุณอาจจะนำงานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบกลับมาทำที่บ้านด้วยเช่นกัน นะครับ และในช่วงนี้เพื่อนฝูงสังคมทำตัวเหมือนญาติสนิท มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเข้ามาในระดับหนึ่งนะครับ รักครอบครัวดีนะ ของชาวราศี สิงห์นะครับ ดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม หกเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ตนุสหชะ เพื่อนเยอะสังคมจัด แล้วก็เป็นพินทุบาท ดวงชะตาคุณต้องระวังในเรื่องของคำพูด ช่วงนี้ดาวประจำตัวเป็นนิดก็ออกสื่อสังคมโซเชียลในระดับหนึ่ง ให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วย อาจจะไม่สบาย นะครับ ในดวงชะตาคุณต้องดูแลนิดนึงนะ ดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร ดาวอังคารจะเดินมนเนี่ยในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด เวลา แปดโมงหกนาที อังคารนิมนต์เข้าสู่ภพวินาศครับ เอ่อ เพราะในดวงชะตาสู่พระวินาศ ให้ระวังความเสียหายที่เข้ามานะครับ สิ่งที่ดีเข้ามาเนี่ยคุณห้ามโชว์จำไว้ คุณเห็นตัวอย่างไหมในสื่อ ทองเป็นไง <laughs> โอ้ยรวยนู่นนี่นั่นเห็นไหม มันวินาศไง ดวงชะตาคุณจำไว้ถ้าคุณได้อะไรดีๆเข้ามา อย่าบอกใคร ปิดไว้เป็นความลับ ต่อให้คุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ก็ไม่ต้องบอกใครเก็บไว้ มันจะเป็นอะไรไม่ต้องโชว์ เท่านั้นคุณก็มีความสุขแล้วนะ เออ ไม่งั้นเนี่ยโยวินาศเต็มไปหมดนะครับ ถ้าคุณโชว์นะ แล้วก็ดวงชะตาคุณเนี่ยพันธุวินาศช่วงนี้อยู่บ้านไม่ค่อยติด มีเกณฑ์การไปนู่นไปนี่ไปนั่น อาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ นะครับ แต่ข้อเสียก็คือมักจะทำให้คุณเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆ นึกจะทำก็ทำ นึกไม่ทำก็ไม่ทำ นะ เช่นเวลาเขาทำงานคุณนอน เวลาคุณนอนเขาทำงาน เออ เพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารชีวิตของคุณให้ดีให้ดี ของชาวราศีสิงห์ นะครับ มักจะขี้เกียจนะ เออ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธ พุธนี้ก็จะเดินมนอีกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที พุธนี้เข้าสู่ภพพันธุครับ เอ่อ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ราพะพันธุคุณจะมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยทรัพย์สินเงินทอง นะ หรือโชคลาภวิ่งเข้าบ้านคุณก็ได้ นะครับ ถ้ามีคนเดินขายลอตเตอรี่หรือปั่นจักรยานขับแลมโบกินี่มา ขายลอตเตอรี่ให้คุณโบกเรียกเลยครับ นี่แหละลาภะมาแล้ว คุณจะมีโชคประสบความสำเร็จ นะครับ โชคไม่พอกระดุมพระเงินก็วิ่งเข้าบ้าน โอ้ย ได้เงินนะเนี่ย <laughs> ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เออนะหอเจี๊ยหอเจี๊ยนะให้คุณมีเงินเพียงใช้สมหวังในทุกประการ นะครับนะเหล่าเอี้ยปอหอนะอันนี้ก็มาพูดถึงนะครับดวงชะตาของดวงดาวเนี่ยนะ ในเดือนนี้ดาวสองดวงเปลี่ยนแปลงครับ ซึ่งเป็นดาวใหญ่ ก็คือดาวพระราหูกับเสาร์โอ้โห บางคนบอกเอ้าเปลี่ยนยังไงไม่รู้ <laughs> ขยับขับเคลื่อนเดินหน้าหรือถอยหลัง นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวเสาร์ก็เสียอยู่แล้วครับ เสาร์เสียอยู่แล้ว นะเสาร์เล็งคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อย่าไปฝืนอะไรมากมายจนเกินไป นะครับสวดมนต์ไหว้พระดีที่สุดอย่าไปต่อต้าน นะความรักก็อย่าเพิ่งมีในช่วงนี้ มีแล้วไม่ดีมันทุกข์ <laughs> คุณต้องรอก่อนนะครับเพราะเสาเล็งเนี่ยนะหรือไม่เช่นนั้นคุณจะต้องหาคู่ที่ แก่ไปเลยครับ อยู่ไม่นานก็ได้รับมรดกอันนี้อันนี้ก็โอเคก็แล้วแต่คุณนะในดวงชะตา นะครับ อันนี้นะดาวเสาร์ จะดีขึ้นแต่เสายังพักอยู่เสีย เสามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก็คือวันที่ แปดครับ แปดตุลา คุณก็ลองดูว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างไรนะ มันดีขึ้น นิดนึง <laughs> ต่อมาดาวพระราหู พระราหูเนี่ยนะอยู่มรณะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะแต่ว่าพระราหูก็ มันก็จะเสียนะนะทีนี้ เดือนหลายเดือนที่ผ่านมาดีครับแต่นี่มันจะเสียครับ ในเรื่องของคดีความคุณต้องระมัดระวังไว้ด้วยของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม นะครับแต่ในดวงชะตาก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ อันนี้มาพูดถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่สามตุลาคมหกเจ็ด เวลาตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาที นะครับพระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีกันครับการเงินไม่ค่อยดีครับมีปัญหาอุปสรรค นะและพระจันทร์ก็จะเพ็ญในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมหกเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที พระจันทร์เพ็ญอยู่ที่สุภะโอ้โหสุภะคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาของคุณ ก็ขอให้คุณสมหวังในทุกประการ นะครับ ต่อมานะมาพูดถึงในเรื่องของคำพยากรณ์เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคนสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง คนสิงห์เนี่ยนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยมีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน ด้านการงานอยู่แล้ว นะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆการเงินก็จะมีเงิน นะค่าใช้จ่ายนะครับภายในครอบครัว นะจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่น นะครับส่วนความรัก รักซ้อนรักสามเศร้า ดวงชะตาคุณเนี่ย นะถ้าคุณมีครอบถ้าคุณมีครอบครัวแล้วก็ต้องยึดมั่น ในศีลธรรม ถ้าคนโสด มีมากกว่าหนึ่งมีซ้อนคนที่คุณคุยอยู่นั้นมีอีกคนหนึ่งครับในดวงชะตา นะเออพูดตรงๆ <laughs> จะไปอ้อมค้อมมันทำไมคุณเห็นเสาไหม <laughs> เห็นลาถูกไหมก็ถูกนะเพราะฉะนั้นโสดต่อไปครับยังไม่ต้องคิดมีใครดีที่สุดของชาวราศีสิงห์ นะเอ่ออันนี้ต่อมามาพูดถึงในแต่ละวัน นะครับว่าดวงชะตาคุณจะทำอะไรบ้างนะถ้าคุณจะทาสีบ้าน ซ่อมแซมทาทำในวันที่สาม สิบหก ยี่สิบแปด สร้างบ้านวันที่สี่ ห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับทุบกำแพงทุบบ้านหก สิบเก้า สามสิบเอ็ด วันล้างซวยพัวกูหลิบซิงน้ำห้าถังใบทับทิมเกลือผสม นะครับแล้วก็พูดคำว่าเฮงไร้ซวยขือเรื่อยๆผมไม่ทั่วบ้านเสร็จปุ๊บนะครับน้ำทั้งห้าถังต้องใช้ให้หมดไปเทออกไปนอกบ้านหน้าบ้านให้หมดเลย นะครับทุกอย่างจะได้ราบรื่นอย่างน้อยทำเดือนละหนึ่งครั้งจะดี จะราบรื่นนะครับวันที่หนึ่ง สิบสี่ ยี่สิบหกนะ ต่อมาวันเก็บทรัพย์วันเก็บทรัพย์แล้วร่ำรวยประสบความสำเร็จ สิบ สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่นะครับ ต่อมาวันที่เดินทางแล้วดี สอง สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นะครับวันที่เซ็นสัญญาได้ สอง เจ็ด แปด เก้า สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด วันที่ห้ามเดินทางเลยจะเกิดอันตรายนะครับ สี่ ห้า เจ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ นะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตานะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข กินเจอย่างมีความสุขนะครับ กินเจไม่พอติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์เป็นมงคล เออ แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยดี นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ